โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เค ซี่ Lambo ที วี นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Commando D-Day ภาคที่สอง ภาคที่สอง บลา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 นะครับ ก็นั่นแหละครับ สำหรับภาคแรกนะครับ ใครอยากดูนะครับ ไปเล่นเอาเองนะครับผม เพราะว่าก็เพื่อนเพื่อนผมนะครับ ขอ ขอมานะครับผมว่าภาคสองนะพี่ ทุย ไม่ใช่นะมันรุ่นน้อง ทุย ไม่ใช่ ทุย ทุยเหี้ยอะไรนักหนาเรา ช่างมันนะครับ เอาเป็นว่า มีคนขอมานะครับ ภาคสองค่ะ โอเค ถืออุปกรณ์แบบนี้ กูตั้งโต๊ะอะ ทำไมอะ แตะเพื่อไปต่อ ที่ใส่ใจกับรายละเอียด ไปไปไป อือหือ เชี่ย อ้าว นี่ใครเนี่ย รอดอยู่คนเดียว อย่าบอกนะว่ากูอ่ะ อืม สังหารศัตรู คนไหนดีวะ คนนี้ดีกว่า หน้าตาน่าจะใช่หัวหน้า ยิงแม่งเลย เอื้อ ศัตรูยอมแพ้แล้ว ไปไป แล้วก็มีสัตว์ แล้วก็มี โอ้โห มึงให้กูเล่นกี่ตัวเนี้ย คายพวกนี้ก่อน มันมาทำไม มันมาทำไม ยิงกูทำไมเนี่ย ไปแล้ว อื้อหือ ดับคา ดับคาไกลปืน ปล่อยปล่อยปล่อย ใครเล่าคราวนี้ ฮ่า โอ้โห แม่งเยอะเชี่ยๆนะฮะ ทำลายรถถังใช่ไหม เสร็จกูสิ ไม่โดนเว้ย ยิงแม่งเลย บูม เย่ แล้วด้านหลังมันยิงกัน โอ้ย ชัยชนะ อื้อหือธงชาติไทยนะครับ ยิงหัวสี่ที โจมตีโดยตรง ยิงแขนขา ยิงกลางลำตัวสังหารหลายคนบนและเสื้อเกราะ อื้อหือ กูชอบคนนี้นะครับ ทุย ไม่ใช่ ทำงานได้ยอดเยี่ยมผู้กอง อ้าว คุณเป็นผู้กองเลยเหรอ คุณได้ ไอ้เหี้ย ปิดดิเออนั่นแหละ คุณได้ทำให้กองกำลังนาเซียนาซีถอยเลื่อนไป และทำให้คนของเรา พักก่อนที่จะเดินหน้าต่อไป มีคำสั่งให้คุณได้รับ แพ็คอาวุธ เลือกหนึ่งแพ็ค แพ็คอาวุธเหล่านี้ ถูกปรับให้เหมาะสมสำหรับสถานการณ์สู้รบที่คุณจะต้องเผชิญ เลือกหนึ่งแพ็คและจะมุ่งหน้าไปยังห้องประชุม กูเลือกแพ็คนี้ไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ ไป ดีมากตอนนี้ออกไป กลับไปยังสนามรบที่คุณสามารถใช้มันได้เถอะ ไหนมึงบอกให้กูไปห้องประชุมไง พันตรีบูฟอร์แห่งกองอากาศกำลังรอสรุปภารกิจ เกิดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการรบของชาวเบลเยียมให้คุณฟังอย่าปล่อยเขารอนานเออนะ ผู้บัญชาได้แจ้งกับพวกเราว่าคุณจะ มาผมกำลังประสานงานกับกลุ่มต่อต้านของ <coughs> อ่านไม่ทันเว้ย ของมาคิสท้องถิ่นในเบลเยียม โซฟเมอร์เทน เจ้าหน้าที่ภาคสนามของเรา จะสรุปสถานการณ์ให้คุณฟัง โอ้โห เราได้บุกค่อนข้างมากแล้วผู้กอง อ๋อให้กูช่วยขัดขวางงั้นเถอะอือฮึ ฉันจะทำเครื่องหมายความเคลื่อนไหวของศัตรูบนแผนที่เมื่อได้รับข้อมูล สมรภูมิรบ กำลังส่งนะฮะประจำการ อย่าบอกนะกูต้องเป็นคนเนี้ยไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา เราจำเป็นต้องชี้ตัวทหารเหล่านี้เพื่อที่เราจะสามารถรู้ว่าพวก เขารายงานต่อใคร นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาต้องมีชีวิตอยู่อ้าว อะไรนะ ไม่ใช่เป้าหมาย ไอเนี่ย สังหารทันทีที่เห็น บวกบวกซูมได้ไหมซูมซูม เป้าหมายเคลื่อนที่ครับ เล็งยาก มั่นใจก็ต้องยิงเลยใช่ไหม ย้ายจุดก่อน นี่น่าจะถนัดกว่า กูรู้แล้ว เกมมันค้างเว้ย ทำไมเกมค้างวะ กลับไปที่เดิม เกมค้างนะครับ นั่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่เป้าหมายสังหารทันทีที่เห็น กูกำลังรอจังหวะ จุดเคลื่อนไหวแล้วยิงแม่งเลย เอื้อ เข้าหลังคอ สุดไปกับพื้น เหล่าศัตรูยอมแพ้แล้ว แม่ ดีใจ อือหือ ห้าร้อยสี่สิบห้าบาท ควรดีใจไหมเนี่ย เห็นกับตาได้ว่ามันไม่ได้เป็นการพูดเกินจริงเลย คุณสุดยอดจริงๆ ท้ายที่สุดเราอาจกำจัดกองกำลังนาซีออกไปจากเมืองได้ด้วย ความช่วยเหลือของคุณ เย้ ไอเทมฟรีนี่คืออะไรวะ อัพตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเค ปีละบุรุษรายวัน แล้ว ไอเทม แพ็คอาวุธ ซื้อแล้ว อืม ลังไม้ลึกลับ วีรบุรุษรายวัน รับลังไม้ฟรี รับรางวัลฟรี หยุด อะไรเนี่ย ชุดเครื่องมือแพทย์ ลังอาวุธนี่อะไรวะ อ้าว ค้าง ค้างเฉย ไม่เป็นไร มาแล้ว อ่า น่ารักจังเลยนะหนู เออ อย่างที่รู้นะครับว่าผมชอบเป็นไรเฟิล ฉะนั้นเราจะไปซุ่มยิงกันต่อนะฮะ ขอบคุณครับ ไป กำลังส่งทหารเข้าประจำการ แล้วยังไงวะ ไม่มีหน่วยสอดนงสอดแนมเลยหรือยังไงเนี่ย อืมฮึ อืมฮึ รอประมาณหนึ่งชาติเสร็จ หน่วยลาดตระเวนนาซีเคลื่อนไหวใกล้กับที่ซ่อนตัวของเรา แห่งหนึ่งมากเกินไป หยุดพวกเขาก่อนที่เราจะถูกตรวจพบ ไอเนี่ยเหรอ สังหารฝ่ายศัตรูทั้งหมดใช่ไหม จัดให้ ยังไม่รู้อีก เพื่อนมึงตายหาไปแล้ว มองหาพ่อมึงเหรอ ซ่อน เห็นกูยังวะ เห็นแล้ว ยิงแม่งเลย ไม่โดนเว้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ ก้มๆมองๆอยู่นั้นทำไม บรรจุกระสุน มา ฮึบ ก้มทำไมตรงนั้น ทำอะไรอยู่ อืม ไอชิบหายเลย บรรจุกระสุน ลุกขึ้นมายิงแบบไม่เล็งนี่มันยากจริงๆนี่แน่ ใส่กระสุนก่อนดีวะ ขอใส่กระสุนก่อนไม่ได้หรือยังไง ตัวสุดท้ายแล้วครับ ไหน ยิงแม่ง หมดแม็กยังหมดแม็กยัง หมดแม็กหรือยัง เอออืออือหือตูด <laughs> ตูด เฮ้ยตูดโกงเลยทีเดียวเชียว อือหือยิงหัวแปดยิงกลางตัวหนึ่ง เยี่ยม Master Pack แพ็คเริ่มต้น แพงชิบหายเลย เราไปพล บาซูก้าบ้างดีกว่าบาซากู้นะครับ บาซูก้านี่ผมจะชอบเรียกว่าบาซากู้ไม่รู้ทำไม นะเอาแล้วกูไปบาซากู้แล้วทำไมมึงยังอยู่อย่างงี้อีก เปลี่ยนคนให้กูบ้างไม่ได้หรือยังไง ส่งทหารเข้าประจำการ เราเข้าไม่ถึงปืนใหญ่โฮวิเซอร์กระบอกนั้นจากตำแหน่งปัจจุบันของเรา ใช้ปืนบาซากู้ของคุณและดูซิว่าคุณจะสามารถใช้บาซา เข้าไปใกล้เพื่อทำลายมันได้หรือไม่ไปต่อดิ เนี่ยนะ สังหารทันทีที่เห็น ยิงแม่ง ยิงแม่งเลย อะไรอ่ะ อุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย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  ไม่ได้แดกกูหรอกแง่ตูม โอ้น่าสงสารโดนทับด้วยนะครับ เยี่ยม ไหนดูดิ โจมตีโดยกลสังหารหลายคนยิงแขนขายิงหัวยิงกลางลำตัวโบนัสเกราะ ไม่มีสักอย่าง เครียดเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไร คลิปนี้อัดยาวๆเลยนะครับ เครื่องพ่นไฟ อันนี้อะไรเนี่ย ปืนกล ต่อต้านอากาศยาน เทสลา อะไรเนี่ย ไปปืน ปืนกลอันไหนดีวะ อันนี้ดีกว่านะครับ เรามี ส่งทหารเข้าประจำการ อืม กูรู้แล้วไม่ต้องบอกกูเยอะก็ได้มั้ง โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว เย้ คนนี้ก็สวยเว้ย ทหารกลุ่มนี้ เกณฑ์ผู้คนจากบ้านของพวกเขา กำจัดทหารกลุ่มนี้ทั้งหมด ก่อนที่พวกเขาจะสร้างความเสียหายมากขึ้นไปอีก โซฟีแบบกระชับเขาพูดมานะครับ ไหนอะ ทหารฝูงนี้ นี่มึงก้มแล้วเหรอเนี่ย มีทางอื่นไหม ไอ้เหี้ย กูโดนยิงตาย นี่ ยิงแขนขา อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะ ใส่กระสุนก่อน ยิง อ้าว หมดแล้วเหรอ อ๋อ ไปต่อนะครับ ไอเราก็นึกว่าหมดแล้ว ดูที่ซ่อน นี่อะไรเนี่ย เพื่อนเราหรือเปล่า โอ้โห เพื่อนเราเห็นเห็นนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเสือกกับเหยื่อกูเลย นี่แน่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ อ้าว กูให้มึง ยิงดิเฮ้ย มัน มึงจะรอมึงยิงมึงก่อนหรือยังไง ควายจริงๆนะครับ ไอ้นี่ ไปไปไป หลบ โจมตีทางอากาศ เสียงอะไรวะ โอ้โหย จบอย่างอลังการ อือหือ มียิงด้วย ชัยชนะ ยิงหัวสามครั้ง ยิงกลางลำตัวสองครั้ง สังหารหลายคนหนึ่งครั้ง ยิงแขนขาหนึ่งครั้ง แม่ เก่งจริงๆเลยนะเราเนี่ย โอเคครับ ลองพ่นไฟกันบ้างดีกว่า ลองเครื่องพ่นไฟ ไม่เอาละ เป็นว่าเราอัปเกรด อัปเกรดอะไรดี ไรเฟิลเหรอ เอาให้เสร็จเป็นอย่างๆดีกว่า นี่ นี่อัพไปก่อนเลยแล้วกัน ฮะ ถ้าการกิจก่อนหน้านี้สับสมบูรณ์ก่อน เอาวะ หนึ่งก็หนึ่ง นี่ พลังซูมและขีดจำกัด ปะ ไปลุยกันดีกว่า เอ้ย คนนี้นี่เปรี้ยเลยนะเนี่ยแน่นแน่นเปรี้ยเลยนะเนี่ย หมวกจะคับไปไหมหนู อือหือ อย่าคิดลึกนะ นายทหารผู้นี้ ได้แวะมาตรวจดูความปลอดภัย อย่าให้ เขาจากไปโดยที่ยังมีชีวิตอยู่ ไอไอ ไอเนี่ยนะ โอ้อีแว่นนี้ผมจำได้แล้ว หลบ ไหน ระบุตัวตน สังหารทันทีที่เห็น โลแม่งอยู่นิ่งๆก่อนดิ ซูม มึงจะอยู่นิ่งๆสักแป๊บมึงไม่ได้หรือยังไง มึงรู้หรือยังไงว่ากูจะยิงมึงเนี่ย มึงรู้หรือยังไง เออ เออ เหล่าทหารศัตรูยอมแพ้ เย้ ชัยชนะ อือครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ อืม ต่อต้านอากาศยาน เอ็ม สามสิบสาม กระบอกคู่ ชนิดใหม่นี้ อ่ะเดี๋ยวเมาส์มันก็จะโหลดเสร็จนี่หว่าไม่ต้องคัดหรอกเนาะ โอ้โหสุดยอด สวยงามตะการตาดาวล้านดวงไปแสนแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีนะฮะ สุดยอด กระบอกเบอร์เริ่ม อือฮึ ไหน ไหนไหนไหน ยิงแม่งเลย อะไรเนี่ย นี้ก่อนนี้ ยิงแม่ง เลยครับ หลบหนึ่งนะฮะ สามลำแล้ว ลำที่สี่ต้องเป็นของกูเอายิงยิงดิยิง อ้าว อ้าว แปลก อะไรวะ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ